สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง แป้วแล่นปีครับนี่ แล้ววันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ยามดึกนะครับของเรา
ไอ้แน็กเวลาได้เวลาหน่อย
นะ
ตอนนี้เวลา
ตอนนี้เวลา มันต้องกดถึก
อ๋อ
สี่ทุ่มนะครับสิบเจ็ด
สี่ทุ่มสิบเจ็ด
ก็ วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ครับ แพรกษาอุปการครับก็ จะแซ่บหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ สุดยอดครับเดินมากินก๋วยเตี๋ยวครับ แต่ร้านปิดนะครับ เดินกลับ พี่น้อง อะไร อะไรครับ นี่ครับ ร้านเกะครับร้านเกะ เอาละครับตอนนี้ มาถึงหอแล้วครับสรุป
ถามว่าอิ่มไหม
ไม่ได้กินครับผม
ครับผมนี่ครับได้เป็นกวางมาทอดหนึ่งตัว
เห็นก้อนทอดครับ เมนูดึกคืนนี้ ก็ซิมนี้ของแล้วก็ครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แป้วเล่นปืนด้วยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ คลิปไม่จบครับผมนี่ก็ วันนี้ครับ ได้แมงกวางมานะครับ เอาออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ออกได้แล้วนี่ออกได้แล้วครับแมงกวาง
ลำโพงใครฉันไม่รู
นี่ครับพง
้
เจ บี แอล ครับกับแมงกวางครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับวันนี้ ขอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกดไลค์กด subscribe ครับให้แป้วแลนปิดนะครับเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆครับเพื่อนำเสนอทุกท่านนะครับขอบคุณครับ